สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Cactus Cafe Thailand พบกับท่านอีกครั้งครับ กับผมคูโก้และ
ลัชชี่ครับ
รัชชี่ครับ วันนี้มาอยู่ในส่วนของ Cactus Talk กันนะครับ Cactus Talk วันนี้ครับ มีคำถามนะครับจากทางบ้านนะครับ ว่าถ้าทางบ้านได้รับ
ไม่
แคคตัสนะครับ จาก ไปรษณีย์ครับที่ส่งมาใส่กล่องอย่างเงี้ย แล้วเขาก็เกิดกลัวว่าเฮ้ยมันมาเป็นแบบ bare root นะ ไม่มีดินอยู่มันเป็นรากไปเปื่อยมา จะต้องทำยังไง วันนี้จะเป็นหัวข้อเรื่องของการแนะนำว่าเมื่อท่านได้รับแคคตัสมาทางไปรษณีย์แล้ว จะทำอย่างไรต่อ ในการปลูกเลี้ยงนะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวทางเราและทีมงานก็จะสาธิตให้ดูนะครับ
อ่ะเอาเลย อ่ะนะครับเราจำลอง กล่องไปรษณีย์ขึ้นมานะครับแล้วก็ปกติจะส่ง EMS หนึ่งวันก็ถึงอยู่แล้วครับ ต้นไม้แบรูทมา ข้างในก็จะ ยัดด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์ ไม่ให้ไม่ให้ต้นไม้มันขยับเขยื้อน
ครับ
ส่วนตัวต้นไม้เนี่ยจะห่อด้วยทิชชู่กระดาษทิชชู่แล้วก็แปะสกอตเทปเอาไว้
ครับ อ่าไหนคุณรัฐลองแกะให้ดู
แกะออกมาถ้าเกิดว่ามือไม่ถนัดใช้กรรไกรได้ ใช้กรรไกรตัดตรงนี้ก็ได้อะจะได้ดูเรียบร้อยหน่อยนะ
แกะไหม
ตัดตรง นี่รอยต่อ
ครับ
ก็ค่อยๆแกะนะครับ อ๋อตรงนี้ตัดได้ไหมอ๋อไม่ต้องโอเค จะเป็นต้นอะไรเอ่ย ดึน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 
มาแล้ว
เอ้าเป็นเมนโลแคคตัส
เมโลแคคตัส
ครับผมโอเค นี่อันนี้
นี่คือถอดออกมาเลย
ปกติเขาก็จะตัดรากให้
ครับ
ล้างรากตัดรากให้
ครับ
ของเราก็เช่นกัน คราวนี้มันมีรากอยู่อย่างนี้ ก็ไม่ต้องห่วงอะไรครับ ถ้าตัดรากแล้วอย่างนี้ ก็ลงปลูกได้เลยนะครับ
ไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องเตรียมขั้นตอนอะไรเลย
ใช่
แกะมาแล้วลงปลูกได้เลย
ใช่ ใช่ แต่ว่า ใช้กระถางไซส์ที่แบบพอดีใกล้เคียงกับตัวต้น แล้วก็ใส่หินภูเขาไฟ รองก้นอย่างนี้แหละปกติเลยเหมือนเราปลูกนี่แหละ
ครับ
แล้วก็ใส่ดิน ใส่ดินเจ็ดอรหันต์ของเรานี่แหละเข้าไป มันก็เหมือนเราเปลี่ยนกระถางนี่แหละครับ
อืม
คือคนทั่วไปอ่ะเขาจะกลัวว่า เอ๊ะ
มันจะรอดไหม
ถอดรากส่งไปรษณีย์
เออ อยู่ในกล่องทึบๆร้อนๆมาตลอดเนาะ
ครูโก้ขอ
เออ
ผู้กันนิดนึง บอกทีมงานขอผู้กันหน่อย เอามาปัดหน่อย
ครับ ใส่กล่องมาแน่นๆร้อนๆเฮ้ยมันจะเป็นยังไง
เออใช่ มันอึดมากอะ cactus อะ
อืม
ไม่ต้องกลัวเลยอะ
แล้วก็พอแกะกล่องมาไม่ต้องไม่ต้องมาทำอะไรก่อนเลยแช่น้งแช่น้ำอะไรไม่ต้อง
ไม่ต้อง
ลงเลย
ใช่ แต่ว่าเน้นเรื่องของกระถาง
ครับ
ไซส์กระถางต้องพอดีกับตัวต้น
ครับ
ถ้าต้นไหนที่รากมันน้อยจัดๆเลยน้อยมากๆเนี่ย ก็ใส่หินภูเขาไฟรองก้นสูงๆหน่อย
ครับ
ให้ปริมาณดินมันไม่ไม่เยอะมาก อ่า ครับ โอเค อันนี้ก็โรยดินญี่ปุ่น กล้องไม่ต้องตามก็ได้เนาะ เดี๋ยวโรยตรงนี้ เนี่ยปลูกไซส์ให้พอดีกับตัวต้นเนี่ยแหละครับ อ่ะ อย่างเงี้ย แค่เนี้ย แล้วเราก็รดน้ำได้เลย
ครับ จะเป็นรูปนี้นะครับ
ปัดหน่อย รดน้ำไว้ที่ที่แดดรำไรก่อนนะครับ อย่าเพิ่งออกแดดจัด สักประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์
ครับ
อ่า โอเค อันนี้เดี๋ยวเราดูต้นต่อไป
ขั้นตอนง่ายมากนะ
ไม่มีอะไรครับ
ครับ
คือเรา อย่ากังวลครับ เพราะมันไม่เหมือนต้นไม้อื่นที่มันมีใบครับ
ครับ
ถ้าต้นต้นไม้อื่นที่มันมีใบเนี่ย แค่เราส่ง แค่เราเอา ถอดรากทิ้งไว้ตอนบ่าย ตอนเช้าปุ๊บ ตอนบ่ายก็ใบเหี่ยวแล้ว
ครับ
แต่ cactus มันไม่มีใบ ไม่ต้องกลัว
ต้นต่อไปเป็นอะไรเอ่ย อืม
เป็นช้างหนามสั้นครับ Coryphantha Elephantiden
สั้น ครับ
อันนี้เขาก็ตัดรากให้แล้ว
มีโขด มีโขดใหญ่นะดู
ครับ นี่
เลือกกระถางเหมือนกัน
อันนี้ก็ลอง เลือกกระถาง
การเลือกกระถาง
ใส่นี้อาจจะใหญ่ไปสักนิดนึง เราก็ลองหินภูเขาไฟเยอะหน่อย อ่ะ เพิ่มอีกหน่อยก็ได้ อ่ะ ให้ปริมาณดินมันไม่เยอะ อ่า แล้วเราก็ลงปลูกเลย กล้องจะเลื่อนไปดูดินญี่ปุ่นไหมครับ โรย โรยดินญี่ปุ่นปั๊บ อืม อย่างเงี้ยครับก็รดน้ำได้เลยไว้ในที่แดดรำไร อืม โอเค ส่วนอันนี้ อันนี้ต้นจะเล็ก
นี่ครับ อันนี้เราห่อเหมือนเสมือนจริงเลยใช่ไหมครับตอนเราส่งจริงก็ห่ออย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ นี่เป็นเมโลด่างนะครับ เราก็หาไซส์กระถางที่มัน พอดีกับต้น ปริมาณดินไม่ต้องเยอะ นี่รากนี้ก็โอเคครับ ใส่ไปได้เลย
ไม่ต้องตัดปลายรากเหรอครับคุณรัฐ
ถ้ามันสั้นขนาดนี้แล้วไม่ต้องตัดแล้วครับ
ไม่ต้องตัดแล้ว
ส่วนใหญ่เขาก็จะตัดมาให้แล้วคนคนที่ขายนะครับเราทางเราก็ก็จะตัดให้ อ่า อ่าโอเค โอเคครับผมมันส่ง อี เอ็ม เอส วันเดียวมันถึงก็ รากเขายังไม่ทันแห้งอะไรเท่าไหร่หรอก
อืมแล้วถ้า
คือเราก็สามารถปลูกได้เลย
แล้วถ้าไม่ใช่ อี เอ็ม เอส อ่ะมันนานกว่านั้นน่ะมีผลไหมสามวัน
ถ้าถ้านานกว่านั้นเนี่ยถ้านานกว่านั้นมันจะคือไม้ที่เรานำเข้าจากต่างประเทศละ
ครับ
ไม้ที่นำเข้าจากต่างประเทศส่วนใหญ่จะประมาณสิบห้าวันมาถึงเราใช่
โอ้ แล้วก็ยังใช้การ ปลูกแบบเดิมๆได้เหมือนเดิมหรือยังไง
ก็ต้อง อาจจะต้องดูที่สภาพต้นไม้ถ้าต้นไม้นิ่มถ้าต้นไม้แบบ
ครับ
หะรากแห้งมากอย่างเงี้ยเราก็ต้องเหมือนกับไปลงในหินภูเขาไฟล้วนๆก่อนหรือว่าลงในดินญี่ปุ่น
ครับ
ล้วนๆก่อนเพื่อล่อรากใหม่
อ๋อทำการล่อรากใหม่เลย
อ่าแล้วใช่แล้วค่อยไปลงกระถางจริงพอมันมีรากฝอยออกมาดูดน้ำเนี่ยก็ค่อยไปลงกระถางจริงแต่ถ้าเราส่ง อี เอ็ม เอส ในเมืองไทยเนี่ย มันไม่จำเป็นขนาดนั้น
มันมีในเมืองไทยมันมี อี เอ็ม เอส แล้วก็แบบ ธรรมดาด้วยปะหรือเปล่า
แบบลงทะเบียน
ลงทะเบียน
แต่ส่วนใหญ่เขาจะส่ง อี เอ็ม เอส กันครับ
ครับ
ลงลงทะเบียนไม่ไม่ส่งดีกว่าถ้าเป็นต้นไม้นะแต่ถ้าเป็น
อ๋อ
ของอื่นวัสดุกระถางหรือว่าเป็นดินอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ส่งได้ไม่มีปัญหา
อ๋อโอเค
ใช่ ก็อาจจะฝากไว้นิดนึงว่าการส่งแบบเนี้ยแบรูท
ครับ
หรือว่าส่งทั้งกระถางก็ส่งได้นะมีทั้งกระถางเราก็ส่งกันได้แต่ว่าทั้งกระถางเนี่ยเราจะรอให้ดินในกระถางแห้งสนิทก่อนแล้วเราค่อยส่งอ่าแล้วแล้วแต่ถ้ามันเต็มกระถางเนี่ยเราก็สามารถที่จะส่ง
อืม ครับ
เป็นทั้งกระถางให้ลูกค้าได้เหมือนกัน
อ้าวแล้วแล้วประเภทในการเลือกว่าจะใช้เป็น bare root หรือว่าไปพร้อมดินนี่เราจะ มีการสื่อสารหรือบอกกับลูกค้ายังไงครับหรือการเลือกเลือกยังไงครับคุณรัฐ
คือส่วนใหญ่เราจะ bare root จะปลอดภัยกว่าแต่ถ้า
อ๋อ
ลูกค้า request มาว่าบอกว่าอยากจะส่งทั้งกระถางเนี่ยเราจะต้องดูก่อนเราขอตรวจสอบดูก่อนว่าต้นเนี้ย
อืม ครับ
สามารถส่งทั้งกระถางได้ไหมเพราะว่าบางทีหนามยาว
ครับ อืม
หนามยาวเนี่ยอาจจะส่งยากถ้าส่งทั้งกระถางหรือว่า
อ๋อ
ต้นไม่ ไม่เต็มกระถาง
ไม่เต็มกระถางอีก
ใช่มันจะส่งยากมันจะพันยากแต่ถ้าต้นเต็มกระถางไม่มีหนามอะไรเงี้ย
อ่า ครับ
อันเนี้ยโอเคเดี๋ยวเราจะส่งให้แต่ว่าค่าส่งอาจจะแพงกว่าเดิมสักสิบบาทยี่สิบบาท
โอเคกว่าเนาะ อ่า อืมแต่จริงๆที่เราอัดคลิปนี้ขึ้นมาก็เพื่ออยากจะให้เอ่อลูกค้าแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยที่สั่งทางไปรษณีย์ให้แน่ใจครับว่ามั่นใจว่าในการส่งที่เป็นลักษณะ
อืม
bare root เนี่ยปลอดภัยเนาะแล้วก็เป็นวิธีที่แบบ ประหยัด cost ที่สุดด้วยแหละเนาะ
ใช่คุณก็ไม่ต้องขับรถมา
เออ เออประหยัด
ไม่ต้องเสียค่าน้ำมัน
อ่าน้ำหนักมันก็เบา
เพราะว่าค่าส่งไปรษณีย์เนี่ยส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ประมาณห้าสิบบาทถึงเจ็ดสิบบาทแค่นั้นอ่ะ
ครับ ใช่ครับ
ครับ
ง่ายกว่าเนาะแล้วก็อยากจะให้มั่นใจตรงนี้แต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดมีข้อสงสัยเพิ่มเติมก็เหมือนเดิมนะครับช่องทางที่จะติดต่อกับเราสองคนในการถามปัญหาต่างๆได้อยู่เสมอนะครับถามได้เลยนะครับในเพจ
ครับผม
Cactus Cafe Thailand หรือที่ YouTube Cactus Cafe Thailand หรือโทรมาหาเราโดยตรงได้นะครับที่เบอร์
ที่ ไลน์ ก็ได้ครับ ไอ ดีไลน์
เอาไอ ดี ไลน์ ก็ได้ครับ
ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า ศูนย์ ครับผม
ให้หวยปะเนี่ย
ฮะงวดงวดหน้างวดไหนไม่รู้เดี๋ยวเขาดูงวดนี้เดี๋ยวเขาไปซื้อเองแหละ
งวดหน้านะ โอเคขอให้รวย
ดูดูตอนไหนกันซื้อตอนนั้นครับ
ขอให้รวยขอให้รวยอ่าโอเคครับวันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ
อ่า ครับผมก็เดี๋ยวกล้อง
ครับผม
close up ตรงนี้นะ
อืมแล้วก็ลาไปเลยนะ
ว่า เราเราเปลี่ยนกระถางยังไง
อ่า กล้องครับลาไปเลยครับ
ครับผม ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ